สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเอง Fong พาไปเหมือนเดิม ต่อจากคลิป พานาทอส
อืมไปไหนต่อ
ก็มาลงดันการ์ด nightmare กับเพื่อนประมาณ ห้าคน
สี่คน
รู้ว่าป้าเลยนะสี่คนเออ ไม่รู้จะน่าจะไหวแหละจริงๆมีสัตว์เลี้ยงมีศูนย์หนึ่งมานี่นอนสบายเลย
นอนสบาย
หัวหน้ากิวป้าเองครับ เอทีโอระวังค่ะ ไอ้ดอกไม้ต้องฆ่ากันเลยอยู่ได้
ไป
กลุ่มฮิริ
วิ่ง วิ่ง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 
ติดอะไรเนี่ยไออะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยที่อยู่บนหัวปะ
บัฟไงบัฟ skill ของ
พีท
คอเพลเยอร์แหละยิงไกลขึ้นระยะทางไกลขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชม
ว้าว โอ๊ยหลบเร็วเดี๋ยวไม่จะโอมาตุ้ม้
โอ ย อ้าวไม่ไม่มาเหรอ
ตายแล้วผมคิดว่าไม่มาตายแล้วดับ
เอเอ เอามาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว
ดับอนาถแล้ว
ไม้ไม้เซตหนึ่งมาทีโอมาทีโอไม่ใช่มาทีโอ
อืมฮึ มีเทโอจะมาแล้วจะจะวิ่ง
คนอื่น เรา
มาเสียตังค์ด้วย
มาเสียตังค์วันนี้ชิวๆเลย โอบะ
หืม
ศูนย์หนึ่งเสียตังค์ <laughs> ศูนย์หนึ่งขี่
เรื่องสายเปย์
<laughs> ศูนย์หนึ่งสายเปย์ข้างบนอย่าไปตีนะเมทีโอ
เออเรื่องสายเปย์
สายเปย์จริงๆคนนี้ขาโฮมาแล้วบอส
อ่ะเอาผมมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
โอ้ไปหวันเลย พ่อค้าไปหวันเลย
เอาหวานเลย
ไปสวรรค์นะคนละ ใช่ละ
มีเทโอยังไม่หมด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประมาทเดี๋ยวเอเอแพ้
ตลกจัง ตลกจังตลกจริงๆใครตายบ้างเนี่ยผมเกือบตาย
วิ่ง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  โอเค
คาโฮยิง มันตุ้ม ปังเรียบร้อย อีซีโอระเบิดเลย
ร้อน
นี่สะท้อนไอ้จุดเอ้ยไอ้หวันเลยโอ้โหโอ้ โอ้ดีนะมี ตายหวันเลยเอาตายละโอ้ย
สะท้อนมีพีโชคดีไป
โชคดีพี่
<laughs>
เฮ้ย
ครับ
การมาแล้วครับ อย่าตี เด็กดีมันมีหน้าที่เอาตายหมดเลย
อืมล็อกคุณไว้เรียบร้อย
<laughs> ตายหมดเลย ใบด้วยไงใบ ท่านี่คือท่าใบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใบโอ้
ไม่ให้ใช้เวท
เจ้าต้องทุกใบเอา โจม <laughs> โจมตีอยู่ โจมตีอยู่วะ
เออติดนั่นเนี่ย
ติดทะเลทราย
ทะเลทราย
ทะเลทรายมองไม่เห็นเลยอ๋อกำลังไว้แบเรียอยู่เหรอ โอเค เรียบร้อยไปหวันเลย เริ่มมีฟรุตไอ้คุยมาไอ้
คุยมา
ลูกสมุน ไอ้ไอ้ตัวขโมยจี้ลูกสมุนเขาขโมยจี้นะไม่ใช่มันขโมยจี้ มันโกงตรงนี้แหละ ไอ้ศูนย์หนึ่งจอมตกแต่งโตมืน
เดี๋ยวก่อน
เติบโตธุรกิจจังเลยศูนย์หนึ่ง
เตรียมตัวเตรียมตัว
เติบโตธุรกิจอันยิ่งใหญ่มาแล้วฟูเพเยอร์ พวกพวกพวกไม่เข้าเลยโอ้โหแล้วมันมาแล้วอู้รู้สึกเหมือนจอมดูจี้เออ ต้องรีบกำจัดกำราบ งั้นก็อาจจะเยอะได้ นี่ไอ้ ไอ้มังไอ้มังไอ้มังคุดไอ้มังสวิรัต
อ่าเรียบร้อย ปึ้ง
ต่อไปเจอฉีดพิษเข้าไปแล้วก็พร้อมกับ หยุดนิ่งพลังแห่งทานอสหยุดนิ่งไม่ใช่ละคนละเรื่อง
ตุ้มตุ้มต่อไปอะไรเนี่ย
ไอหยุดนิ่งนั่นมันซาวารูโดแล้วโอ้โห
อ่าหลับหลับปุ๋ย
ซาว อะไรเนี่ยซาวโอ้โหนอนตายใช่ไหมเนี่ยต่อไป
หลับปุ๋ย
ต่อไปรับปุ๋ยใช่ไหม
ไปอะไรไม่รู้เนี่ยแดงๆเนี่ย <laughs> ลืมแล้วเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไฟหรือเปล่า
เออจำได้ไฟ แต่เป็นวัวเปล่าวัวมันต้องมีเอ๊ะแต่ว่าวัวมันต้องมีรูปหน้าวัว
อ่ามันยังไม่เจอวัว
ยังไม่เจอวัว
รอกัน
วัววัวต้องหลับ เราผมไม่มีหลับไง ผมต้องเล่นสกิลเพราะผมไม่มีแมว
เออเนี่ย นี่อะไรแต่เป็นอ๋อเรื่องไหล
โอ้โห เลือดไหลสุดยอดดีนะมีฮิตเนี่ย เลือดไหลทีสองแสนเลยมาแน่ มาแน่อุดันเด อุดันเดมาจากไหนเนี่ย ต่อไปไฟฟ้าอันร้ายแรง ไฟฟ้านี่ไม่ชอบเลยอะแรง
เปรี้ยงอย่างเงี้ย
เปรี้ยง แสบปวดแค่ทรมาน ปุ้งปุ้งเอาเลือดมา
อ่านี่นี่พระเอกมาพระเอกที่อยากเจอ
ไอศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่ตัวนี้ไง
อ๋อโอ้โหมาแล้ว
ครับ
คิงคราว
คิงคราว อยากเจอมานานแล้วมาเตรียมตัว
นี่ชุดคอสตูมฮาโลวีนใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเจอไฟฟ้า
อุ้ยเจอไฟฟ้าสุดยอด ดีนะสเลเยอร์เป็นเจ้าแห่ง
อ่านี่จะใช้พีค
อืมกระหน่ำทีสองแสนเลย
เออ
มาแล้วพระเอกของเราคิงคราวบัวบัวบัวเข้าไปโอ้โหกากเลย
damage พอเราโอเค
เอาวัวมาแล้ววัวมาแล้ว
วัวมาก็จะไปนอนเถอะ
เตรียมตัวนอน นอนก็นอนเธออยู่แต่ไม่เฮ้ยป้าเตรียมตัว
ครับ
ลดเลือดเต็มที่เลยป้าเตรียมตัวบาดเจ็บ อ๋อบาดเจ็บไปเรียบร้อยละเมื่อกี้
นอนดีกว่า
เฮ้ยต้องรีบนอนแล้วเนี่ย
กูวัวชนนอน
นอนทันไหม <laughs> มาแล้ว
<laughs> วัวมานอนกันขี้เกียจวิ่งเหนื่อย
มาแล้ว นอนไหม
นอนดีกว่านอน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 
<laughs> วิ่งเลยจับกับวัว วิ่งเลยจับกับวัวสุดยอด
นอนแล้ววัวไม่เห็นวัววัวปล่อยข้ามมาเลย
วัวออกซ์ <laughs> แล้วดูคนอื่นดิ <laughs> ไม่นอน ไม่หลับไม่นอนเลยพวกนี้
วิ่งไงวิ่งไง อยากออกกำลังกายวิ่ง
<laughs> แล้วเราอะ
เราง่วงนอนก่อน
เราไม่ขี้เกียจ <laughs> เรามันง่วงนอนเรามันสายเปรย์
ง่วงนอน
เสียวัวหายละ โอ้ตุ๊กโหพอค้าโอ้โหเรียบร้อยตายหมดเลย วิ่งช้าไปไหวไอ้นี่คืออะไรเนี่ย การ์ดสีชมพู อ้าว player มาเหรอเพิ่งเห็น ไอ้รู้สึกมันขโมยจี้แกล้ง ในชีวิตจริงมันขโมยจี้แหละ
จุงคุณสบายจุง
คุณหนึ่งว่าสบายจริง จุกใจแต่เราอะจุกใจ <laughs> แต่เราจุกใจ โอ้โห เร็วเนี่ยมาเอาออกมาแล้ว
มาใหม่แล้ว
<laughs> วนมาแล้ว
วัวมาเอาเอาวัวลืม
วัวไม่ใช่ม้า <laughs>
วัววัวมาวัวมาเตรียมตัว
นึกว่าม้าไฟหรือไงเจอไปตกม้าไฟแล้วก็พูดว่าม้าไฟ
วัวมา
โอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ ติดพิษติดพิษ
วางรอรอ
จะวาง ทันไหม
นอน <laughs> อุ้ยไม่ทันนอน
เอา
ใส่เกราะไม่ทันใส่เกราะ
ไม่ทันนอนใส่เกราะดีกว่า
กันกันมึนกันมึน
ฉันไม่มึนกับนายหรอกโอ้ยอย่างแรง
ว้าว
มีคนตายด้วย
ลืมนอน
ไอ้
วิ่งก่อนวิ่ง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 
พ่อค้าพ่อค้ากับพิษ
ลืมนอนวิ่งลืมนอนวิ่ง
พ่อค้าสเลเยอร์ตาย
ฮะ
พ่อค้าสเลเยอร์
อ้าว เดี๋ยวใจเย็นดิ
ดับละ
วิ่งก่อนวิ่ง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 
ใครเป็นพีชเนี่ยสรุป
ศูนย์สอง
หนึ่งสอง มาละ มาละตัวโหด
แข็ง
มาแล้วตัว
รอ
ตัวโหดมาละ
รอตัวก่อน อยากเจอมานาน
ตัวโหดคือไอตัวสมุด ตัวนี้แหละตัวโหด
อยากเจอมานานแล้วเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่บอสใหม่ครับท่านผู้ชมนี่มันแค่บอสดันการ์ดเฉยๆเฮ้ยเจอ
เตรียมเดี๋ยวเตรียมตัว
บอสใหม่แหละแต่อยู่ในแค่ดันการ์ด โอ้โหคนเดียวก็ไหว
โอ้ดาเมจได้อยู่
damage ลำอุ้ยเจ็บแข็งแข็ง
ลืมลืมลืมไม่ใส่การ์ดมา อะไรนี้
โอ้โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเ
โอ้ ติดพิษ ติดพิษพิษพิษมันแรงกว่า
พิษไหลเลือดไหล
Dark Assassin อีก
เลือดไหล เฮ้ยติดเลือดไหล
มันแรงแรงกว่า Dark Assassin อีกโอ้วัววัววัว
นอนแล้วนะนอน
วัวนอน นอนเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอามันไม่ยอมนอนเอาทำไมมันไม่ยอมนอนอ่ะบักบัก
นอนละ อ้าว บัก บักบักวิ่ง บักก็วิ่งสิรออะไรวิ่ง
วิ่ง นอนต่อสิ
วิ่งวิ่งไม่ได้วัวเห็นแล้ววิ่งหนีก่อน
วัวเห็นแล้วนอน
ไม่เห็นวิ่งสิวิ่งก่อนเห็นแล้วต้องวิ่ง
อ้าวเขาไม่เห็นแล้วอะวัว
นี่ไงวิ่งเห็นอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว วัวโจมตีเหรอ
ช่วยช่วยเปล่ามันช่วย
วัวโจมตีไม่ได้ใช่ไหมนะ
โดยชนชนละมุนได้
อ้า แรงด้วยอ้า มันมาแล้วอะไรปริศนาเนี่ย คุณเพยนมาอีกแล้ว โอ้โหแรง จี จีทีหาย เออจบแล้วบ๊ายบายเรียบร้อยบ๊ายบาย บ๊ายบายจบแล้วในการอะไรต้องมาสุ่มมันต้องมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
เอ โอเคขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ปิดคลิปอีก หลับ
ไอตุน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า
เราได้อะไรบ้างดูสิ เอาเอา
ได้อะไรมา
เอากัน
ท่านผู้ชมเรามาสุ่มกันว่าเราจะได้เกลืออีกเหมือนเหมือนไททาทอสหรือเราจะได้คำว่าดี
ไป
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
มา มาปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
เดี๋ยวยัง ยังไม่บ๊ายบาย
จะดูการ์ดเหรอ
ก่อนอื่นต้องดูการ์ดก่อนทาโร่การ์ดอือหือเดวิด
หมดเลย
มีหมดเลย อันแรกครับโอ้ใช้คำว่าเกลือ กันปิดคลิป
อ่ะไปเดี๋ยวเราปิดคลิปได้
ต้องสุ่มการ์ด บ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบายเยอะเกิน